ยึดจริงโซมัด
โอ้ หูฟังได้ยินข้างเดียวโอ้ ทุกอย่างรอบตัวของฉันกำลังจะพังทลายไปซะทั้งหมด
<laughs>
คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายมากมายที่เอาไว้ใช้สำหรับเพื่อนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับผม
<chuckles>
เอาแล้วทำไมมันขึ้นว่ากู AFK What the fuck กูไม่ได้ AFK
เหี้ยชิ ปัง
กูเชิญมึงไปแล้ว
โซล่า
โซล่า
ใครวะเนี่ย แรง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 
อ๋อแรงเลยหรือ
แรงเลยแรงเลยไม่แคร์ไม่แคร์
โอ้ยเฮียตามมีตามเกิดแล้วฉะนั้นกู
เฮ้ยนี่หลัดไหนของมึงนี่
อ๋อรหัสพี่ชาย ในดิส
กดเล่นเหรอ ต้องมีชื่อกูได้ไงนี่
ไม่รู้กูก็งง
มีชื่อ
เหมือนกันว่าไปแอดเอาตอนไหน
ว้า ไอ้เหี้ยไม่รู้เหมือนกันครับน้องรู้ชินนะฮะ มึงดูดาดันดาดันดาดันยัง
ดูแล้วเดี๋ยวตอนล่าสุดอ่ะ
ถึงตอน ไหนแล้ว
อ๋อกูดูถึงมังงะเลยเพื่อน
เย็ดเข้เหี้ย
จะให้พูด
อย่าสปอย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 
<laughs> พอ
ไม่ต้องสปอยเลยไม่ต้องสปอยเลย
ไม่ได้บอกว่า spoil
เฮ้ย หดหู่ว่ะ
เรื่องของมึง
<chuckles>
<laughs> กูไม่ห้าม
คำพูดติด คำพูดติดปากมันไงหดหู่ว่ะ ไหนมึงเบียวเป็นพระเอกในดาดันดาดันดาดันหน่อย
เนี่ยเฮียกูเบียวไหมล่ะกูมีผ้าคลุมปิดหัว เนี่ย
<chuckles>
<laughs> กูมีสามตาด้วยเอาดิ
เออ
เนี่ย
เออ
โอเป็นมาพูดว่า My shadow is หดหูวะ
เฮ้ย
<laughs>
โดยหดหู่อะอยากกลับบ้าน
เชื่อไหมฝั่งนู้นมีไซเฟอร์ มั่นใจ1,000,000%
อนิเมะที่มึงคิดว่ามึงชอบที่สุด
นารูโตะ
มึงชอบอะไร
<laughs>
เหี้ยในดวงใจเลยอะ แล้วถ้าเป็นอนิเมะใหม่ๆ
อนิเมะใหม่ๆ
ที่แบบ ดูแบบเพิ่งจบแล้วมึงคิดว่าโอเค
สลามอ๋อต้องพูดว่า พูดว่าอนิเมะไม่ได้ดิต้องพูดว่าทั้งอนิเมะทั้งนิยายไม่รู้กู ได้ยินมาถูกหรือเปล่าว่าสลามเนี่ยถูกดัดแปลงมาจากนิยายจำไม่ได้ละไม่แน่ใจว่าใช่ปะ
สลามถูกดัดแปลงมาจากนิยาย มันก็ถูกดัดแปลงจากทุกๆเขาเรียกว่าทุกๆความคิดเห็นที่มาเอามารวมกันกลายเป็น
อืม
การ์ตูนนั่นแหละทุกการ์ตูนก็เป็นงั้นแหละมังงะนิยายเขาเอาจากนิยายมาเป็นมังงะ
อืม
เอา reference มาแล้วมังงะไม่ก็มาเป็นอนิเมะ ไม่ก็เป็นทุกเรื่องแหละน้องลูกชิ้น
อืม น่าจะเอ เอก็เฮียละ
เอได้แบบหน้าตาแปลกมาก
โอ้ยบายกู smoke กู smoke กู smoke อีก โอ้ฝั่งนู้นมีไซเฟอร์ว่ะโอ้ยกูต้องมาลำบาก ฝั่งบุกอีกแล้ว อ้าวกูวิ่ง
ไปให้ไปให้ไปให้
Come here TP TP get go on you bro
TP.
สามตัว
I go in ว้าไปหมดแล้วสามตัวเฮีย อยู่หน้ากู
残り1名。
น่าจะอยู่ shower แล้วกูพีคสวัสดีครับ
เฮ้ยเหี้ยมันอยู่ไหนวะมันหนีเหรอ
เฮ้ยอยู่นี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 ่
อ้าวเฮ้ยมันอยู่นั่นได้ไงวะ
เฮียอะไรวะ
เหี้ยอะไรวะ มันอยู่ตรงนั้นได้ยังไงวะ
มันวิ่งไปไหนอะ มันวิ่งไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยวิ่งเพลิน
ไอ้เหี้ยเหรอ ซื้อเกาะใหญ่เลยก็ได้เหล็กเอาจริงไม่เป็นไรเกาะใหญ่เลย
ไม่ยุ่ง
อืม ไอ้เหี้ย
อืมด้วยเหี้ย
กูสโมกนะ สวย พอไหม
เพราะมากครับน้องชิน
มากระโดดไม่มีใคร
ไหนอะกูมานี่อย่าบอกมัน retake
รีโลเทตโอ้ย
นั่นแหละคือความคมของกูเอง
What? Bro, what are you talking about, man?
อาจจะโดน
ลงโลเหี้ยบีทโลเข้าหัวไปเม็ดหนึ่งไอ้สัส
A でキャリアダウン。あと30秒。
ไม่ โอ้ย
敵残り1 名。
สวยครับ
Nice.
ก็กูเบ็ดให้
เออแล้วชิ้นเบ็ดให้
ก็กูเบ็ดให้
แล้วชิ้นบอกเดี๋ยวแตกเฮ้ย
ฮะ
โอ้โทษ
น่าจะเอ
ไม่เหี้ย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
โอ้โหชิบหายแล้วเพื่อน โอ้โหเฮียมันได้ออฟไปแล้ว
นะฮะเพื่อนซื้อออฟเหรอ
เออไอเจ็ด
スパイクを設置。
เอาดีๆอะไรของมึงเนี่ย โอ้ไม่แบด
หน้าว่าได้เซฟไอ้เหี้ย
最後の一人だ。
โอ้สตัน ตรงจังหวะเหลือเกิน
อื้อหือ
เกมเชี่ยนี่โคตรสนุกเลย เมื่อวานกูทุบโต๊ะไปสองรอบอะโคตรสนุกอะ
โอ้โหมันจัดเลยสงสัยมันเล้าใจ
เออ
สุดๆอะ
เร้าใจมากอะไอ้เหี้ยแบบ
เป็นรูป่ะเป็นรู
เออ <laughs> มึงก็เห็นแล้วไม่ใช่ เป็นเหี้ยอะไรกับปี
โอ้จี ชินขอ smoke ตรงกูหน่อยเอ้ยขอ smoke ตรงปกติก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย ขอ smoke หน่อยขอ smoke หน่อยเร็วโอเค thank
อยู่นี่เยอะเลย
ขอ smoke อีกสักรอบ
cooldown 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 5 วิ5 วิ ไม่ทันแน่เลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พัก มันเข้ามาแล้ว ไอสัตว์ไม่ตาย
B でキャリアダウン。
โอ้ยไม่มีตายกูตายไม่มีใครเบียดให้กูเลยน้อง
最後の一人だ。
โอ้โห
ลากเลยวะเฮียลากจากซ้ายไปขวาอะไรวะ
ไอ้ยาฉันกำลังจะโดนต่อ
スパイクを設置。
โอ้ย
最後の一人だ。
โอ้ยมาจากด้านไหนเยอะแยะวะซ้ายขวาซ้ายขวาไอ้สัส
テレポート可能だ。
ไม่รู้ด้วย
ไม่รู้ได้ไงมันยิงเจ็ตตาย You can saving off save off ได้นะครับสุดสวย มันตามมาเลยนะ
เย่ละ แล้วมึงคิดยังไงว่าถ้าสมมติเมื่อกี้มันใจควันดำๆนะ
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยแม่ง
ตาย
เกือบแล้วเมื่อกี้กระสุนเฉียดหูเมื่อกี้เกือบไปแล้ว my god
ไม่
โอ้ไอ้เหี้ย โอ้ มันมาเลยลิก
スパイクを設置。
มันมาหามึงแล้วเพื่อน แย่เลยลิก
ยังไงวะ
ทำไงดีวะ
โอ้ยชิวๆก็แค่ยิงมันให้ยิงให้ชนะแค่นั้นเอง
แล้วถ้ามันชนะเราตลอด
เออกากยังไปเล่นใหม่ ด่วน
โอ้โหอะไรวะนะทำไมมันเหนือมนุษย์จังวะ
โอ้ ไม่เก่งนะเนี่ย
スパイクを設置。飛んでけ。
มันแจกของดีมากอะ
มันเล่นแบบไม่กลัวเลยเลยอะ
キャリアダウン。
-40อยู่ในห้องน้ำ
敵残り1 名。
สวย -40ตัวนี้
チームエース。
โอ้เกือบไปแล้วขอบคุณมากครับ
ขอตั้งหน่อยยืมตั้งหน่อย
ไม่ให้ ไม่มีตังค์
โวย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 
เย้ ไม่มีตังค์โว้ย
มันไม่มีตังค์สักบาทอ่ะมันมีซัมเบอร์
ตอนแรกไม่มี
มันหายไปไหนหมด
ไปอยู่ที่วันพีซหมดแล้ว
อ๋อโดนอีกแล้วโดน้
โอ ว้าว ทำไมถึงโดนทำร้ายตายหาหมดเลย
เนี่ยเออมึงยิงสิยิงให้เพื่อนหน่อยสิเออหลบแฟดไปตัวนี้ตึง Nice
敵残り1名。
อยู่ในนี่ข้างหน้าสวย
I got ulti. Can
เออเอาไปเอาไป ทุกคนต่างคนต่างแม่งก็กำลังจะได้อันติ แต่ให้แชมเบอร์แต่ให้แชมเบอร์ดีกว่ามันมีปืน
Yes กูจะเอาจีน
แห่ฟ้าแห่แผ่แผ่ฟ้า
กูจะเอาจีน
ไม่เคยเปลี่ยนค่าแต่ละเด้
เพลงยังหลับ
อ เต่างอยไงเต่างอยเต่างอยเต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
A few moments later.
จ้าเอ๋ โอ้สวยครับ
My bad my bad my bad shit
最後の一人だ。スパイクを設置。
เอาเหลือกูคนเดียว
どこにいるか分かっ
โอ้ยเยอะ
ยังรอดมาได้นะ
อะไรวะ กูหลบออฟเลน่าได้
ยัง
攻守を交代。
กูหลบแล้วหลบอีกอ่ะไอ้เหี้ยแม่งแบบกูหลบแล้วหลบอีกอ่ะ
ยังรอด ไม่คือมึงยังรอดมาได้มึงยังรอดมาได้ไงก่อน <laughs> อยู่ได้เกิน10 วิเมื่อกี้มันก็เก่งมากแล้วเนี่ย
เอออะไรวะไอ้สัสพี่แกพูดไซเฟอร์
さあ行きな。
สวยครับไม่ได้ไซเฟอร์แต่ได้ไอ้เหี้ยนั่นมาแทน โอ้ย
最後の一人だ。A でキャリアダウン。
หลบแฟดไม่เคยจะได้
เออว่าอยู่ทำไมสามัคคีกันเฮีย เอาเดี๋ยวหน้าห้อง ไซเฟอร์อยู่นั่นปะ
ไอ้เหี้ยเจ็ตอยู่แต่กูก็กำลังจะตายเพราะโดนแม่งสเปรย์ไอ้หน้าหนังหี อย่างน้อยได้วางได้แม่
หลังมาแน่เลยกูว่า
最後の一人。
มึง
ไปแล้ว
ดัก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 มันต้องมามันต้องมา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ว่า
นี่ไงสัตว์เนี่ย
เหี้ย
แล้วกูก็อยากจะได้ด้วยนะ
ไอ้เหี้ยเราโดนเพื่อนหมดเลยเหี้ย เหมือนกวนตีนเลย
อุ้ย
เหี้ยโคตรโคตรทีมเวิร์กบอกอยู่ว่ามันมาแบบทีมเวิร์กส่วนกูนี่ทีมแว็กไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทีมเมคไอ้เหี้ยเมค
ทีม
เมค
ทีมมั่ว เนี่ยกูไปเล่น TFT ดีกว่าเงี้ยเออ เออเลิกควายแล้วแหละ
เออนั่นแหละ
นั่นตัวหนึ่งโอ้ยเพื่อนเบ็ดโอ้ทุกคนเบ็ดทุกคนต่างคนต่างเบ็ดกันแพ้ใส่เหี้ย
แทนที่จะออกไปยิงให้เพื่อนเมื่อกี้
敵残り1 名。
กูยิงให้ใครหรอเฮียเออออฟออฟอยู่นู่นเนี่ยช่างแม่งทิ้งไว้
ตอนนี้ไม่มีใครแบกใครทั้งนั้นอ่ะเฮียตอนเนี้ย มึงดูสกอร์
นะ
<laughs> ไม่มีใครแบกใครทั้งนั้นอ่ะเฮียตอนเนี้ย
เออต่างคนต่างทุเรศอะแต่ว่าทีมเวิร์กทีมกูโง่กว่าเยอะเลย
<laughs> เฮีย เย็ดเค เย็ดดิบแล้วไอ้เหี้ยมันมาพิมพ์แล้ว
มึงจะไปแพนเฮียนู่นมึงแพนหาโคตรพ่อมึงเหรอไอ้สัตว์ไอ้ควายมึงอยู่คนเดียวนะไอ้โง่
啊，唱我尼玛！
<laughs> โชคดีมาก ไอ้เหี้ย เอามีชีวิตรอดให้ได้มีชีวิตรอดให้ได้ มีชีวิตรอดให้ได้
โง่
ไปเลยไอ้เหี้ยต้องไปแล้ว มันกูไอ้เหี้ยนี่กูจริง
敵残り1名。
โอ้ยเหี้ย
もうおしまい。
เอ้ยโง่ไอ้สัส
物足りないわ。
วิ่งมาจากนู่นมาเพื่อนนี่ไอ้เหี้ย
กูก็งงเหมือนกันไอ้เหี้ยแม่งอยู่ นู่นกันตั้งเยอะไอ้เหี้ยแม่งเสือกมาตรงนี้เฉยเลยไอ้เหี้ย
เออเป็นสไปซ์เฉยงงจัดเกือบแพ้เพราะโทสไปซ์นี่แหละเล่นยากขึ้นเยอะไอ้
เนี่ยหลิกวาโลมึงสนุกไหม
遊んであげる。
สนุกสัสๆเลยว่ะเหี้ย
<laughs>
ชอบมากเลยเกมนี้ มา
สนุกเหี้ยๆเลยไอ้เหี้ยแม่ง
B に敵よ。
โอ้ยเหี้ย สวย
リロード。
มันสนุกแค่ไหนอันเชียวกูอยากรู้เหมือนกัน
敵残り1名。
ไป หัว
แล้วมึงไปวางไหนนั้น เอา แล้วมึงต้องไปวางให้ อ๋อ
ไป
ราชนะได้
มันโง่กูบอกอยู่มันโง่ โง่แล้วโง่อีกเอาโง่ไปสามโง่เลยโง่โง่โยโง่โง่
โอ้
Reyna, can you buy Jett?
พูดคุยเลยสัตว์หุบปากดิ
อืม <laughs> มึงลองคิดสภาพถ้ามันวางเสร็จได้ไหมปุ๊บตาย
เหนื่อย
ตบตายเลย
โง่เหี้ย
น่าจะวาร์ปขึ้นเฮเว่นไม่ก็ตรงห้องน้ำระวัง
เนี่ย
โอเคโอเค
นี่ไงเจอกระโดดยึกยักไอ้เหี้ย เจอกระโดดจิงโจ้ไอ้สัส
ข้างในมีลูกซอง shotgun inside shotgun inside โอ้โห
ว้า <coughs> ยิงมาจากไหนวะ ไอ้เหี้ยทะลุกำแพงมาโดนกู
あと30秒。
เหลือเชื่อจริง
สวย อ่ะยังไง
สวย แค่นั้นเอง You have a 15 second. Hurry up, man. Nice. Last one. What the fuck? Yes, baby.
ก็อยากจะชนะได้เนาะไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยมันเกือบแพ้ปืนพกเลย
อะไรวะ ตานี่มันอะไรวะเหล็กไอ้เหี้ย
กูเกือบจะร้องไอ้เหี้ย
ออกคิว <laughs> ปก โอเคกูเกือบตายไอ้เหี้ยดีเหี้ยแม่งมาโดนแค่ตัวมันก็โดนเหมือนกัน สวยครับ ว้าแล้วกูแอบยาว อยู่หน้ามึงสวย
สวย
สวยครับออฟเลยเหรอลิก
เออกูรวย
แน่ใจ
กูมีทุกปืนกูมีทุกปืน
โอ้โหเฮียและ drop เพื่อชัวร์ว่าตัวเองจะไม่ขายด้วยเฮีย
เอาปืนไปด้วยเอาปืนไปด้วย
คำเฮียเกโก้ ได้อยู่ไม่เป็นไร
ไม่อยู่นะ
แม่งมันวิ่งยิงใส่กูเจอกูวิ่งยิงคืนไอ้ควาย แม่ง
Yeah, bitch.
สวย ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่ากลับไปเอาออฟ กูกลับไปเอาออฟไอ้เหี้ย กูว่าแล้วไอ้เหี้ยต้องกลับไปเอาออฟไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ดอกเอ้ย bro chill not now end game ค่อย
เฮ้ยเราชนะ
say easy not now bro
ค่อย หลังจริงแต่ว่าตายแล้ว
กูไปละ
What the fuck แล้วกลัว
กูรอเล่น
นี่เอาดีๆช้าหน่อยช้าหน่อยสโลว์เลยเดี๋ยวมันรอวิ่งวิ่ง
กูระวังในสโมกเฮียกูยังไม่กล้าโผล่เข้าไปมีไหม
ไม่ยังไม่รู้ โอ้ชิตโอ้เกือบตาย ตาย
โอ้ ไอ้เฮีย กูกำลังจะไปโผล่แบบจังหวะเซอร์ไพรส์อะ
ไม่ โอ้แบดตั้งสูงไปหน่อย Give me a gun please. Thank you so much.
ตบท้ายด้วยคำว่านูบ
Nope.
<laughs> ต้องตามหาโม <laughs> no no
โอ้ยไม่เงยมา ไม่ไหวละ
โกรธโกรธโกรธอ้าวไอ้เหี้ย
โอ้ Nope nope.
นูพอ <laughs> ตายแล้วหุบปากไปไอ้เหี้ย
ตอนร้อนไปหน่อยเมื่อกี้ Careful behind you Gecko.
ここ。
Yeah. Don't switch ปืน and focus. Yeah. Focus in front no man. Focus in front you. Yeah baby.
บี
Focus in front. Yeah baby. No what the fuck why you switch up gun man? What the hell? สวยสโมกสวยจัดระวังซ้ายชิ้น
敵残り1名。
โอเคอยู่ตัวเดียว นั่นแหละตรงนั้นแหละตาย
に触りたくない。